แม่ของตะวันบอกกับปู่ไว้ว่าถ้าผมมีเวลาให้พามาดูมหาวิทยาลัยที่แม่เรียนจบหน่อยเพื่อโตขึ้นตะวันจะอยากมาเรียนที่นี่บ้าง
หนูเคยเห็นรูปถ่ายแม่ตอนสาวๆค่ะแม่เล่าว่าที่เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศไทยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะ
แล้วทั้งสองพระองค์เกี่ยวข้องยังไงกับที่นี่เหรอครับ
ทั้งสองพระองค์เป็นคนที่พิเศษมากๆของที่นี่ยังไงล่ะรัชกาลที่5ทรงตั้งโรงเรียนมหาดเล็ก แล้วรัชกาลที่6ท่านก็ทรงต่อยอดจนเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของประเทศเขาถึงทำอนุสาวรีย์ของพระองค์ไว้คู่กันไง
ฮะ
อาคารมหาจุฬาลงกรณ์สมัยรัชกาลที่ 6 พุทธศักราช 2467
เหมือนในรูปของแม่ฉันเลยนี่ต้องเป็นอาคารเรียนหลังแรกของจุฬาที่แม่เคยเล่าให้ฟังแน่ๆ
แก่นแก้วรอด้วย
โอ้ย เจ้าแมวนี่มาจากไหนกันเนี่ย
ฮะว้ายขอโทษค่ะ
เฮ้ย
ระวังหน่อย แมวน่ะมันซน เดี๋ยวจะไปทำข้าวของเสียหายเข้า
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ คุณลุงคะช่วยเล่าเรื่องที่นี่ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะบ้านหนูอยู่ต่างจังหวัดไม่ได้มาที่นี่บ่อยๆเล่าให้ฟังหน่อยนะคะ
คร่าวๆนะ ก็ ในหลวงรัชกาลที่ 6 ท่านได้เรียนมหาวิทยาลัยที่ประเทศอังกฤษ ทำให้รู้ว่าเมืองนอกเมืองนาเนี่ยที่เขาเจริญขึ้นได้ก็เพราะมีมหาวิทยาลัยไว้เป็นที่รวบรวมความรู้สาขาต่างๆและผลิตคนเก่งๆมาพัฒนาประเทศพอพระองค์ขึ้นครองราชย์ก็ทรงตั้งมหาวิทยาลัยนี้ขึ้น ซึ่งที่จริงก็เกี่ยวข้องกับการสร้างดุสิตธานีด้วยนะ
ดุสิตธานี โรงแรมใช่ไหมครับผมเคยได้ยินชื่อนี้
ไม่ใช่โรงแรมอะไรกันดุสิตธานีก็คือเมืองจำลองที่เอาไว้ให้คนเข้าไปเล่นเล่นตามกติกาที่กำหนดขึ้นมา เล่นเพื่อเรียนรู้วิธีการปกครองกันเอง เล่นเลือกผู้นำกันเองเลยทำให้ในหลวงรู้ว่า ถ้าจะปกครองกันแบบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ประชาชนต้องมีการศึกษาก่อน
โอ้โห เหมือนเล่นเกมสร้างเมืองเลยเนาะ
ท่านจึงออกกฎหมายให้ทุกคนเรียนจนจบป.4 จะได้อ่านหนังสือออกจะได้รู้จักสิทธิและหน้าที่ของตัวเอง แล้วก็ตั้งมหาวิทยาลัยที่ให้ความรู้ที่สูงขึ้นไปอีกเอาละฉันต้องไปทำงานแล้วนะ
ว่าแต่คุณลุงทำอะไรที่นี่เหรอครับ
ก็ดูแลทั่วๆไปนะ ไปนะ
เออ อ้าว
เอ๊ะ
นั่น แก่นแก้วคาบอะไรอยู่นะ
ฮะ แย่แล้วนั่นมันของคุณลุงคนเมื่อกี้แก่นแก้วเดินเอามาด้วยอะ
ไหนขอปู่ดูหน่อยสิจดหมายอะไรเนี่ย จาหน้าถึงเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรีด้วยคนนี้เนี่ยคือคนที่ในหลวงรัชกาลที่6ให้มาจัดการเรื่องการก่อตั้งจุฬาเลยนะ
ฮะ คุณลุงที่เราเจอเมื่อกี้
ไหนเขาบอกดูแลทั่วๆไปไงเล่า ในหลวงรัชกาลที่ 6 ก่อตั้งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเพื่อวางรากฐานการศึกษาระดับสูงให้คนไทยมากกว่าแค่อ่านออกเขียนได้ เพราะหวังให้การศึกษาสร้างคนเก่งที่รู้จักสิทธิและหน้าที่ของตนเองอย่างแท้จริงเพื่อร่วมกันพัฒนาประเทศให้เจริญรุ่งเรือง และไอ้วิชาลูกเสือเนี่ยเรียนกันไปทำไมอ่ะผมยังไม่เข้าใจเลย
จำได้แต่รัชกาลที่6ทรงเป็นผู้ก่อตั้ง
โอ้ยตายแล้ว
หนูขอถามหน่อยสิคะทำไมพี่ถึงมาเป็นลูกเสือล่ะคะ
ใช่ครับเหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อน